จากกรณีเป๊กผลิตโชคถูกหนุ่มไรเดอร์ฟันได้รับบาดเจ็บที่ปั๊มแห่งหนึ่งกลางดึกของคืนวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนที่นักร้องคนดังจะถูกนำส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล ขณะที่คู่กรณีที่อ้างว่าใช้มีดฟันเป๊กเพื่อป้องกันตัว ก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ดีหลังปรากฏคลิปว่อนโซเชียลในเหตุการณ์เป๊กกระโดดเกาะรถกระบะ ซึ่งเป็นมูลเหตุของการทะเลาะวิวาทระหว่างนักร้องคนดังกับหนุ่มไรเดอร์ จนถึงขั้นเลือดตกยางออก งานนี้ก็ทำชาวเน็ตเสียงแตก และทำให้นุชหลายๆคนใจหายไม่น้อย สำหรับเป๊กผลิตโชค หรือผลิตโชคอายนบุตร นอกจากจะเป็นนักร้องชื่อดังจนมีนุชหรือแฟนคลับจำนวนมาก และได้ชื่อว่าเป็น เอฟ ซี ที่แข็งแกร่งที่สุดของเมืองไทยแล้ว เป๊กยังเคยมีอีกหนึ่งบทบาทสำคัญในฐานะพรีเซนเตอร์ของโครงการลดโลกเลอะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ททท.ได้เลือกเป๊กผลิตโชคเป็นพรีเซนเตอร์ในโครงการดังกล่าว เพื่อมุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ หรือ Responsible Tourism ที่ครอบคลุมทั้งเรื่องธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม สังคม และวัฒนธรรม โดยเฉพาะการลดการสร้างขยะในแหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง โดยภาพยนตร์โฆษณาชุดลดโลกเลอะนั้น มุ่งสื่อสารถึงการดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สวยงามตลอดไปนั้น ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา โดยมุ่งนำเสนอให้นักท่องเที่ยวได้ตระหนักถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งหากต้องการให้ธรรมชาติยังคงสวยงาม ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา และส่งต่อไปสู่ผู้อื่น โดยหลังภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีไม่น้อยเลย และนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทของเป๊กผลิตโชค ที่นอกเหนือจากการเป็นนักร้องที่ใครหลายๆคนอาจยังไม่รู้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ไปทะเลาะวิวาทกับหนุ่มไรเดอร์จนถูกฟันบาดเจ็บ ในส่วนของคดีความก็คงต้องว่ากันตามกฎหมายต่อไป